มีบอกกันเลยว่าจะต้องมาเล่นลิเกด้วย
อ้าวถ้าบอกแล้วมึงจะเล่นเหรอ
สาบานเลยมีรอบสามจะมาดูอย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้หรือเปล่านะ ไม่ค่อยถนัดกันด้วย
เออ
เอา
มึงมึงไม่ถนัดจริงๆใช่ไหม
ใช่อยู่บ้านนี่ฟังไทยทศทุกวันเลย
เอาซ้ำเมืองเลยนะจ๊ะกูหมองไปเลย
ขออีกที ท่านเข้าเนื้อได้หรือยัง
โอเคเข้าเลย คิดสดเลย ผมเป็นทหารชื่อนนท์ มาจากฝั่งทนท่าพระ ผมเป็นทหารนะจ๊ะ มาจากท่าพระฝั่งทน ผมเดินตรวจเมืองเวียนวน แถวแถวฝั่งทนท่าพระ ผมเป็นทหารนะจ๊ะ
มาจากไหนล่ะท่าน
มาจากท่าพระฝั่งทน ผมมีนามว่านนท์ มาจากฝั่งทนท่าพระ
อ่า
มึงจะไม่ไปที่อื่นเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวมึงขึ้นปอสี่สิบเอ็ดกลับบ้านได้เลยนะ
ลงมาก่อนท่านลงมาก่อนลงมาก่อน
เอ
โอ้
อกลับเลยนะ